นี่นะฮะหนึ่งล้านกับอีกหนึ่งวันนะฮะเรามาดูว่าวันนี้จะเหลือเท่าไหร่ หมื่นสองได้ไหมฮะ หมื่นสองได้ไหมฮะ เจ็ดหมื่นนะ เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้สองหมื่นหกนะโอเคโอเคครับพี่เขาจะเอาสองแสนห้าชุดนี้เช่ามาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทน่าจบไปหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับรวมแล้วนะครับวันนี้นะฮะหนึ่งล้านบาทไม่พอนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับก็วันนี้มาเปิดร้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ หนึ่งวันนะครับผมจะเช่าพระได้กี่องค์นะฮะซึ่งวันนี้ผมเตรียมเงินมาล้านหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งล้านจะเหลือเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเชิญเลยฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำการเช่าพระกันเลยนะครับในระหว่างที่เปิดร้านปุ๊บนะฮะก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับเริ่มทยอยนำพระมาปล่อยละซึ่งวันนี้ผมเตรียมเงินมาอย่างที่แจ้งนะฮะหนึ่งล้านกับอีกหนึ่งวันนะฮะเรามาดูว่าวันนี้จะเหลือเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยเดี๋ยวเอาเงินไม่ในตู้นะฮะเอาเลิกเอาใช้ก่อนเลย นี่มีหลวงพ่อกันวัดพระญาติด้วยนะฮะ
นี่ประสบการณ์นั้นน่ะ
นี่องค์ประสบการณ์พี่เลยเนาะ
ผมโดนยิงโดนอะไรไม่เป็นไรนะ
องค์ไหนพี่องค์นี้หรือองค์นี้ฮะ
องค์นี้
ส่วนมากจะเป็น จะเป็นพระ เหรียญนะฮะคือดูจากพิมพ์แล้วเนี่ยน่าจะยังน่ายังไปน่าจะไปไม่ได้พี่ อันนี้เป็นพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะฮะอันนี้ก็ยังไม่ใช่วันนี้ถ้าไม่ได้เช่าไม่ว่ากันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> โอเคนะครับก็ดูดูจากพระโดยรวมแล้วเนี่ยน่าน่าจะยังไม่ได้เช่าพี่เนาะ นะฮะนั้นเคสนี้ต้องขอขออภัยพี่ด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวขอบคุณพี่ก่อนครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเก็บนะฮะ อ๋อนี่ปลดหนี้ อันนี้ยังยังไม่ได้รับนะพี่นุ
มันเป็นไงพี่ผมช่วยช่วยช่วยบอกหน่อยว่า
คือคนเอาพระมาปล่อยเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจว่าไปเช่า ที่ไหนมาเนอะพอดีเราพูดไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นมีเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนาะแต่
ครับไม่ไม่เป็นไรครับอยากทราบ
แต่เคสของพี่เนี่ยพี่เป็นพระของพ่อ
ชัดเจนเลย ใช่
ผมว่าผมว่าผมพูดได้อย่างสบายใจอย่างองค์เนี่ยพระเขาเขายังไม่แท้ไงพี่
โอ้ยังไม่แท้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเขา พิมพ์เขายังไม่ได้นิดนึง
อื
นะฮะ
ม
โอเคครับก็แต่ถ้าแท้มีตัวเลขให้พี่
ได้ อ๋อครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ
คุณเอ็มไงฝากไว้หน่อยพอดีผมทำพวกกล่องใส่
อ๋อครับ
ใส่พระเผื่อคุณเอ็มสนใจ
อ๋อ กล่องใส่พระ
ผมเป็นโรงงานทำเอง
ได้เลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับก็จริงๆพี่เขาไม่ได้เอาพระมาปล่อยนะพี่เขามาเสนอนะฮะทำกล่องนี้โอเคเดี๋ยวติดต่อไปขอบคุณมากครับพี่ปอครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
รับ ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ อ๋อ อันนี้ที่ส่งรูปให้ดูใช่ไหม อ๋อครับ อันนี้มีมีราคาไหมฮะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีเลยเหรออันนี้เป็น
เช่ามานานเช่าที่วัดหลวงปู่โต๊ะอะ
เหรอปีอะไรครับพี่
คือเช่ามานานเหมือนกับว่ามีพี่คนนึงเขาเขาปล่อยอยู่ที่วัดอะแล้วก็เห็นว่าเป็นแบบองค์เล็ก
พระรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นปิดตาหลังเรียบนะฮะปีสองห้าสองสามราคาที่พี่เนี่ยอยากจะได้เนี่ยอยู่เท่าไหร่
ๆคือมีน้องมีน้องคนหนึ่งอะเขาให้พี่หกหมื่นแต่พี่อะไม่ไม่ไม่ปล่อย
คุณพี่ก็บอกว่าเขาจะมาปล่อยแต่ว่ามีคนเนี่ยให้ให้ราคาเขาแล้วนะฮะบอกให้มาหกหมื่นเอางี้ไหมราคาที่พี่เนี่ยอยากจะได้เนี่ยอยู่เท่าไหร่
ได้มาอยู่ที่เจ็ด ได้มาอยู่ที่เจ็ด
君の虜にな。
พี่จะเอาเจ็ดหมื่นใช่ไหมอ่ะ เจ็ดหมื่นนะ เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้ โอเคสบายใจนะพี่นะอ่ะองค์แรกเลยนะที่ได้เช่าเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อน อันนี้ก็เป็นเจ็ดหมื่นแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะมีท่านไหนเอาพระมาให้เพิ่มอีกหรือเปล่านะฮะขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีองค์นี้มันแท้อยู่องค์นึงแต่พระเขาหักไปเยอะ
มันบิ่น
พอมันบิ่นปุ๊บคือราคามันจะได้ไม่กี่บาทใช่ฮะก็เลยไม่ไม่ได้ขอเช่าไปเดี๋ยวขอบคุณพี่มากครับครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มันร่วงอืม ขอบคุณนะครับ
มาจากไหนครับพี่
พระประแดง
พระประแดงเลยนะวันนี้มีทีเด็ดให้ผมหรือเปล่า นี่ มา กลีบบัวใหญ่นะฮะเนื้อเกสร รุ่นนี้ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยประมาณ สองหมื่น องค์ ประสบการณ์ดีไหม
ก็ดี
ดีเลยใช่ไหมเด่นเรื่องทางไหนครับ
ดีแล้ว เมตตาผม
ไม่ตาเลยนะไปไหนก็มีแต่คนรักนะฮะคนรักเป็นร้อยคนเกลียดนะฮะ
เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่ หมื่นสองได้ไหมฮะ หมื่นสองได้ไหมฮะ
โอเคหมื่นสองก็ได้
โอเคไหมอ่าหมื่นสองจ่ายตังค์ให้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคครับเฮงๆไปเลยครับผม อันนี้ยังไม่แท้นะฮะก็ภาพรวมเนี่ยเท่าที่ดูก็ชุดนี้ยังยังไม่แท้เนอะก็ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับครับผม คุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับคุณลุง
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก คอยดู
เยอะอยู่
ของขลังเต็มเลยนะนี่คุณลุงมีใครมา จ่อลุงนี่ยิงไม่เข้านะเนี่ย
ไม่เคยปล่อย นี่ทองคำ
เออของจริงเลยเนี่ยชุดนี้เนี่ยลุงก็เขียนหน้ากล่องเลยนะฮะว่าเป็นหลวงปู่ทิมนะฮะ
ไม่รู้ ปุโตะ
เอาปู่โต๊ะครับแหมลุงไม่ช่วยผมแก้นี่เขินเลยนะ อันนี้เป็นสมเด็จปกโพปีหนึ่งแปด
ไม่รู้
นะฮะมีประมาณโอ้ยสี่ห้าองค์เลยนะ คุณลุงพูดตรงๆได้นะ
ได
ไม่โกรธกันนะ
้ ไม่โกรธไม่
คุณลุงครับขออนุญาตนะฮะผมขออนุญาตปิดกล่องนี้นะห้ามกดนะฮะ
ครับ
กล่องนี้ของหลวงปู่โต๊ะยังไม่แท้นะครับขออภัยด้วยฮะ นี่นี่เหรียญจิกโกนะฮะไอ้คุณลุงห้อยอยู่นะครับองค์ที่คอเลยนะครับคุณลุงครับเหรียญจิกโกเนี่ยเขาจะไม่มีเนื้อเงินไม่มีเนื้ออัปปาก้าเขาจะมีเนื้อที่เป็นกระไหลทองเดียวเพราะฉะนั้นรายการนี้เนี่ยอาจจะยังไม่แท้
เออ
คุณลุงพูดตรงๆได้นะ
ได
ไม่โกรธกันนะ
้ ไม่โกรธไม่
อืมครับคุณลุงครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงไม่ผ่าน
ครับคุณลุงฮะคุณลุงเขาเปิดมาอีกกล่องนะฮะน่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะหมดเลยนะครับ
อืม
คุณลุงครับ
ครับ
แจ้งตามตรงนะ
ครับ
ผมขออนุญาตปิดกล่องนะคุณลุง
ครับ
กล่องนี้ยัง
ไม่ผ่าน
ไปไม่ผ่านครับคุณลุงคุณลุงทำใจได้นะ
ได้
ไม่ว่าผมนะผมลุ้นนะฮะกล่องที่สามของคุณลุงนะฮะ อืม ชุดนี้นะฮะคุณลุงขออนุญาตเลยนะฮะ
ครับ
ผมขออนุญาตปิดกล่องนะคุณลุงนะ
ครับ
อาจจะอาจจะโอ้โหมาอีกแล้วนะฮะ เหรียญเสมาลงยาสีฟ้าโอ้โหเหรียญนี้ผมเคยเช่านะฮะเหรียญหนึ่งสองล้านกว่า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
รายการนี้ยังไม่แท้นะคุณลุง
เออ
ขออภัยด้วยฮะ
คนละครั้ง
ยังไม่แท้คุณลุงขออภัยด้วยฮะเนี่ย
อ้าวไหนดูอีกทีดิ
คุณลุง
<laughs> เป็นถอดใจเลย
คือคืออันไหนถ้าชอบอ่ะเดี๋ยวเช่าให้คุณลุง โอ้โหคุณลุงพระเต็มเลยตรงนี้นะฮะของหลวงปู่ทิมนะครับ
ผมขอฟังเสียงคุณ
เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่แท้นะคุณลุง
ขอบคุณมากเอ็ม
ครับขอบคุณคุณลุงมากๆครับที่วันนี้เดินทางเข้ามาแวะเวียนนะฮะ
ได้ได้ได้ ได้ได้หลวงปู่โต๊ะเนี่ยเวลาดูต้องดูความเก่า
ดูเก๊แท้ใช่ไหมคุณลุงผมแนะนำเลยคุณลุงถ้าคุณลุงอยากดูเก๊แท้เป็นนะนี่เลยคุณลุง เล่มละ สองพันห้าร้อย บาทคุณลุงซื้อไปนะเอาไปดูที่บ้านเลยมีคลิปวิดีโอด้วยเขาบอกจุดตำหนิทุกอย่างเลย
เออ
เนี่ย สองพันห้าร้อย เองคุณลุงลงลงทุนกับความรู้แล้วเดี๋ยวคุณคุณลุงจะดูพระเป็นเลยเล่มนี้มีลายเซ็นผมเอาไป สามพัน เอาไป สามพัน คุณลุงกระดุ้งเลย แซวเล่นนะ
เออพูดดี
คุณลุงก็
ผมดูเป็นเป็นไอ้นั่นอยู่เป็น
เป็น เค เอฟ ซี
ถูกต้องถูก
ฮะ เค เอฟ ซี เอฟ ซี คุณลุงก็เล่นมุกตลอดเลย
<laughs>
วันนี้นะฮะผม
ครับ
คุณลุงไม่ได้เงินผมแต่ผมมาได้เงินคุณลุงนะถ้าอยากรู้ว่าพระดูไงคุณลุงมีมือถือไหมฮะ
มีมีมี
ผมขอดูมือถือคุณลุงได้ไหม
ทำไมอ่ะ
จะสแกนให้ดูอ่าคุณลุงมีแล้วลิงก์ขึ้นมาแล้วนี่กดเลย
โน่โน่โน่ เออ
อันแรกอ่ามาแล้วเห็นไหม
ขึ้นไปนะครับ
เป็นไงคุณลุงชัดเลยเห็นไหม
อืม
ขึ้นไปยาวจนถึงปลาย
บอกทุกจุดเลย
อืม
ปลายนิ้วเนี่ยจะคมชัดนะครับ
ไม่ต้องมีผมแล้ว
แล้วถ้าเราสังเกตดีๆจะม
นะฮะวันนี้ผมไม่อยู่เนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังคีง
ลักษณะ
ศึกษาหาความรู้ต่อได้
ได้
เป็นเล็บยาวๆ
ได้ได้
นะครับขอบคุณมาก
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะฮะ
ฝากว่าจะมาเช่าหนังสือด้วย
ครับ ครับโอ้ดีเลยฮะก็อุดหนุนกันไปนี่เงินคุณลุงนะผมเก็บมานะ
อ่านับดูนะครบนะ
โอ้โอเคครับคุณลุงถ้าไม่ครบเดี๋ยวผมไปตามฮะ โอเค คนต่อไปครับอ้าวเรียบร้อยหมดแล้ว อันนั้นอย่าบอกนะเป็นพระ หนึ่งกระเป๋าเลยเหรอพี่พี่เชิญครับตรงนี้เลยฮะ
อุ้ยเกินปุยมุ้ย
โอเคครับขอดูเลยฮะ
อันนี้ของ
อ๋อที่ที่เอามาเนี่ย
คือในไลน์นะถ่ายรูปส่งให้ในไลน์อะค่ะ
ในไลน์รู้สึกว่าจะให้เอาองค์นี้มาดู ใช่ป่ะหรือไงฮะ
ไม่ค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับมา
อ๋อ
ใช่ค่ะเผอิญว่าโทรมาถามก่อนว่าร้านเปิดหรือเปล่า
อันนี้หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดสวยๆเล่นผมว่าเล่นข้ามหมื่นกว่าอยู่แล้ว ถ้าเป็นบล็อกที่เขานิยมนะฮะอาจจะสองหมื่นกว่าด้วยแต่เหรียญนี้พระผิวเขาเหมือนกับเขาเปิดนิดนึงลมดำเขาเปิดเนี่ยลองดูจมูกจมูกเขาจะเปิดหมดเลยถ้าเหรียญนี้ซื้อได้นะแต่กว่ามันจะไม่ข้ามหมื่นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อันนี้เปิดเลยเนาะ
โอ้โหไม่เยอะมากครับแค่พันกว่าองค์ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะจริงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมลงไปดูเลยฮะ คร่าวๆแบบแบบนี้
ค่ะ
ยังไม่ได้รับ
โอเค
<laughs> ครับผมขออภัยด้วยแต่ว่ามีนะมีพ่อคุณ
หลวงพ่อคูณ
ลองดูไหมลองดูเขาพี่เขาจะปล่อยไหม
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้นัดไว้ใช่ไหมพี่
สวัสดีครับ
อ๋อโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีดีเลยฮะถ้าถ้านัดไว้เนี่ยผมว่ามีโอกาสได้เช่าเลยหลายๆท่านมาบางทีไม่ไม่ได้นัดไว้แล้วพอ walk in มาปุ๊บไม่ได้เช่ากันเกรงใจ
กลัวคุณเอ็มกลัวคุณเอ็มไม่เปิดค่ะก็เลยถามมาก่อน
อันนี้เป็นปิดตาภาษาละคืนนะฮะเป็นปิดทอง นะครับ องค์นี้ปลดหนี้นะเนื้อใบลาน องค์นี้เป็นจัมโบ้สองนะฮะ ผมแจ้งอย่างนี้ปลดหนี้เนี่ยมันมีสององค์เนาะ
ค่ะ
อย่างองค์มันจะมีองค์หนึ่งอ่ะเขาจะหย่อนสวยนิดนึง
อืม
นะฮะองค์หนึ่งเนี่ยน่าจะปล่อยได้องค์หนึ่งห้าหมื่นบวกลบอีกองค์หนึ่งน่าจะปล่อยได้ราคาแพงขึ้นมาประมาณเจ็ดหมื่นบวกลบต้องดูว่าพี่จะปล่อยหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
นะฮะสององค์เนี่ยพี่ปล่อยได้จัมโบ้องค์นี้เนี่ย เอ่อ แหมทองมันฉีกเนาะ
อืม
สภาพโดยรวมแล้วนะผมดูแล้วน่าจะพี่น่าจะปล่อยได้อยู่ราวๆประมาณหกเจ็ดหมื่น
อือฮึ
นะฮะเอ่อเรื่องกรอบทองเนี่ยจริงๆ ผมเอาออกแล้วคืนพี่ไปได้เลยส่วนองค์นี้เนี่ย ออกมาสารคืนนะฮะมีเช่าได้อยู่นะฮะสองหมื่นหน่อยๆซื้อได้นะฮะทั้งหมดเนี่ยที่เอาให้ดูเนี่ยมีมูลค่าหมดเลยถ้าหมดเนี่ยผมจ่ายพี่สามแสนผมเช่าพี่ได้เลย สรุปว่าคือคุณพี่เขาจะไม่เอาอ่าองค์นี้พี่เขาไม่ได้ปล่อยนะเดี๋ยวผมจะคืนพระองค์นี้พี่เขาไว้
ค่ะ
นะฮะก็ชุดนี้เนี่ย ก็จะอยู่ สองแสนสี่หมื่นบาทตามที่คุยกันไว้เนอะโอเคไหมครับพี่
เมื่อกี้ของคุณเอ็มไปสอง
รวมรวมทอง
สองแสนสอง
ห้า
สอง
สองห้ามา
สองแสนห้า
อ่ะ พี่เอาสองแสนห้าโอเค
อืม
นะฮะก็ร้อยพี่พูดอยู่ฮะ
<laughs> โอเค
โอเคครับพี่เขาจะเอาสองแสนห้าอ่ะผมเช่าให้พี่ไว้ชุดนี้สองแสนห้าหมื่นนะฮะ
ค่ะ
อันนี้สองแสนนะฮะเดี๋ยวจะให้พี่เขาก่อนนะฮะอันนี้สองแสนเพิ่งถอนมา อันนี้มีแสนหนึ่งนะผมดึงออกห้าหมื่นแล้วกัน แล้วกันขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูแล้วกันนี่พี่ท่านนี้เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อันนะฮะก็ไม่เป็นไรเนอะก็ถ่ายข้างหลังพี่แล้วกัน ครับไม่เห็นหน้าพี่เนอะประมาณเท่าไหร่พี่สอง
สองสองหกสอง
สองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นหกนะอ่าโอเค สองหมื่นหกครับครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับพี่เอ็มขอบคุณครับ
จบไปหนึ่งองค์นะครับพระปิดตายันองค์เล็กองค์นี้เนี่ยคือด้านหน้าเนี่ยก็ภาพรวมผมว่าเรียบร้อยดีอยู่แต่ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง เอ่อยันเขาอาจจะหลังๆนิดนึง สวัสดีครับวันนี้เอาพระเลยมาปล่อยครับพี่
มี มีเยอะเลยฮะ
มีเยอะเลยนะฮะ
มีมีพ่อคูณมีโตโต้ก็มี
โอ้โหกี่กล่องเนี่ย
ห้าห้ากล่อง
ห้ากล่องอ่ะขอดูเลยพี่เยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมกี่ตังค์ฮะ
ผมเช่ามาแปดหมื่นห้าพี่ให้ผมเท่าไหร่เนาะ
โอเคนะครับก็อย่างนี้เมื่อกี้ลองไล่เรียงดูแล้ว เมื่อกี้เนี่ยลองดูก่อนเพราะว่าพระที่เอามาให้ดูเนี่ยมีหลายสายเลยเดี๋ยวผมจะสรุปราคานะครับที่เมื่อกี้เนี่ยไล่ดูทั้งหมดแล้วนี่นะครับเป็นเจริญพรล่างนะฮะคู่นี้เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญจักรเพชรนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญเจ้าสัวอันนี้เป็นเนื้อเงินอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับศิวลีหลวงพ่อเปิ่นนะฮะอันนี้รุ่นแรกเหรียญมหาลาภนะครับของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะ แล้วก็จะมีเหรียญพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้าอันนี้เป็นจอบเล็กนะฮะอันนี้ปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็จะมีพ่อปานอันนะเป็นไก่หางสามเส้นนะฮะนี่อันนี้คือชุดแรกที่ ราคาที่จบไปต่อไปนะครับชุดที่สองเนี่ยจะเป็น นี่เลยนะฮะมีเหรียญยืนอินเดียนะครับแล้วก็จะมีพระปิดตายานุงเล็กปุ้มปุ้ยนะฮะของหลวงพ่อคูณมีสององค์อันนี้เป็นสังฆจายนะฮะก่อนปี สองพันห้าร้อย อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะฮะหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นรุ่นสองนะครับแล้วก็จะมี หลวงพ่อคูณปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็มีหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะฮะอันนี้คือชุดที่สองนะฮะชุดที่สามนี่ชุดนี้มีแต่ปุ่มหมุนนะฮะก็จะมี พระผงนะครับที่เป็นดวงเศรษฐีสององค์นะฮะเป็นเหรียญอาร์มนะครับแล้วก็เป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะฮะหน้าใหญ่นะครับอันนี้เป็นรุ่นอันนี้น่าจะนิยมประคำสิบเก้าเมตรนะครับ อันนี้เป็นมังกรคู่นะฮะชุดนี้เป็นของหลวงปู่หมุนนะครับทั้งหมดนี้ฮะจะเป็นหนึ่งล้านแปดหมื่น กับ หกพัน บาทครับ อ่าโอเคจ่ายตังค์นะ
ตอนแรก
หนึ่งล้านแปดหมื่นหกพันโอ้โหวันนี้บอกงบหนึ่งล้านนะเกินด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาเงินสดให้ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็โอนอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าผมเนี่ยเตรียมเงินมาไม่พอเนอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้หกแสนนะครับ ตรงนี้มันเป็นหกแสนสี่หมื่นสองพันอ่าโอเคนะครับผมก็โอนเพิ่มให้อีกสี่แสนสี่หมื่นสี่พันนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับก็วันนี้นะครับมีเพื่อนๆพี่ FC ครับเข้ามาปล่อยพระเนี่ยก็ราวๆสักประมาณสิบกว่าท่านนะฮะก็จะมีพระแท้นะครับที่ผมดูเนาะวันนี้อยู่ประมาณห้าท่านนะฮะก็วันนี้จบไปท่านแรกนะครับ เจ็ดหมื่น บาทนะฮะท่านที่สองเนี่ยเช่าไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับส่วนท่านที่สามนะฮะชุดหนึ่งเลยนะฮะ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปิดตายาดวงเล็ก สองหมื่นหกพัน บาทนะฮะและสุดท้ายเลยเมื่อกี้นะฮะหนึ่งล้านแปดหมื่นหกพัน บาทนะฮะ รวมแล้วนะครับวันนี้นะฮะหนึ่งล้านบาทไม่พอนะฮะสรุปแล้วนะครับวันนี้เช่าไปทั้งหมดนะฮะหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับแหมเลขสวยเชียวนะฮะเรียบร้อยนะครับภารกิจหนึ่งวันของผมนะครับที่อยู่ที่ร้านนะครับส่วนมากเนี่ยวันธรรมดาหรือเสาร์อาทิตย์นะฮะคนก็จะแน่นประมาณนี้เลยนะฮะก็แนะนำแล้วกันมีพระเครื่องดิ่งตรงมาที่ร้านนะครับโครงการเดอะเปติสนะฮะรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ